เจริญพร ในการทำสมาธิภาวนาต่อไปในชาวพุทธ คือก่อนอื่น ให้เตรียมการเสียก่อน ส่วนมากเราไม่ค่อยได้เตรียมการ ในการทำสมาธิภาวนา คือการเตรียมการหมายถึงว่าการจัดขบวนการ กองคาราวานของเราเสียก่อนว่าเรามีอะไรบ้าง ที่เราจะต้องทำ อย่างที่พูดถึงหน้าที่พลเมืองศีลธรรมนั้น หน้าที่ที่เรามีอยู่ เราได้เตรียมการในหน้าที่ของเรา ตั้งรากฐานในหน้าที่ของเราแล้วหรือยัง วาง วางแผนงานต่างๆ เมื่อเราทำงานตลอดวันมาแล้วเราต้องมาสำรวจดูงานของเราที่จะต้องทำ ที่เราทำผ่านมามันเป็นยังไง เพื่อไม่ให้มันมาเป็นตัวปริโภทคือเครื่องกังวลใจในการทำสมาธิภาวนานั้น เรามาสำรวจดูพวกนี้ก่อน บางครั้งในขณะที่เราเริ่มปฏิบัติใหม่ๆนี่ บางทีมาสำรวจดูหน้าที่การงานที่ผ่านมาวันหนึ่ง ใน เจ็ดแปด ชั่วโมงที่ผ่านมา หมดเวลาเสียก่อนยังไม่ได้ นั่งสมาธิเลย เราต้องเตรียมการของเราไอ้พวกขบวนการต่างๆนี่ให้พร้อมเสียก่อน เรียกว่า ชำระ กาย ให้ สะอาดเสียก่อน เมื่อเราชำระกายของเราให้สะอาดแล้วบัดนี้ก็มาชำระใจของเรา ไม่ให้เป็นปริโภทหรือเป็นเครื่องกังวลใจกับใครทั้งหมด การชำระกายก็คือหน้าที่ในฐานะที่เราเป็น ผู้บริหารหรือหน้าที่หน้าที่ ที่เราเป็นอะไรในขณะที่เราเป็น อย่างเราเป็นพ่อบ้านหรือเราเป็นแม่บ้านเราต้องชำระ ว่าหน้าที่ของเราบริบูรณ์หรือยัง เมื่อหน้าที่ของเราบริบูรณ์ทั้งหมดแล้วบัดนี้ พอถึงเวลาจะหลับจะนอนแล้วก็เป็นเวลาที่เราอยู่ตามลำพังหรือเอกเทศ อยู่ด้วยกายวิเวกแล้วหรือยัง ใจเราวิเวกแล้วหรือยัง เราก็ต้องชำระไอ้พวกนี้ออกไปก่อน เมื่อเราชำระให้กายของเราวิเวกใจของเราวิเวก เราก็เตรียมการว่า ตั้งเจตนาขึ้นว่า เราจะทำสมาธิภาวนา ในการทำสมาธิภาวนานั้น เราจะต้อง กำจัดสิ่งมัวหมองต่างๆของร่างกายและของจิตใจ ให้ออกไปให้หมดให้เหลืออารมณ์แต่น้อย ไม่ให้จิตใจไปติดอยู่กับอารมณ์ต่างๆ